วันนี้วันพุธที่ สี่ สิงหาคม ผู้ติดเชื้อประเทศไทยทำสถิติสูงสุดครั้งใหม่ สองหมื่น กับ สองร้อย คน
มีการกลายพันธุ์ เลขนะฮะสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยคือการกลายพันธุ์ต่างออกไปจาก อู่ฮั่น
ก็คือเรื่องของยาฟาวิพิราเวียเริ่มจะมีไม่เพียงพอนะคะ เราลงไปที่
นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนางกนกวรรณวิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานกศน.ได้มอบหมายให้ นายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น เลขาธิการคณะกรรมการ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นผู้ดำเนินงานหลัก ในการวางแผนแนวทาง มาตรการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้นายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม กศน.ห่วงใย ร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยร่วมกับสำนักงานกศน.ทุกแห่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตามพื้นที่ต่างๆในสถานการณ์วิกฤตนี้ โดยมีกิจกรรมกศน.ห่วงใย ร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง มอบหมายให้กศน.จังหวัดทุกแห่ง จัดฝึกอบรม การจัดทำหน้ากากผ้าอนามัย เจลแอลกอฮอล์ น้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ กิจกรรมที่ สอง ล้านเมล็ดพันธุ์ สู้ภัยโควิด สิบเก้า กิจกรรมที่ สาม ได้จัดทำโครงการฝึกอาชีพ เพื่อการมีงานทำให้แก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า คือโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มอาชีพ จากสถานการณ์ในปัจจุบัน ดอกเตอร์วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการคณะกรรมการ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย และชาวกศน.ทุกคน มีความห่วงใยประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้เดินหน้ากิจกรรมช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน ภายใต้โครงการ กศน.ห่วงใย ต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำโดยนายพงศักดิ์บุญเป่ง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการรับมือการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงมากขึ้น จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ล้านเมล็ดพันธุ์ต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและรับมือกับสถานการณ์ในอนาคต ผ่านกิจกรรม การมอบกล้าฟ้าทะลายโจร และเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ อาทิเช่น มะเขือเปราะ มะเขือเทศ แฟงไส้ตัน ผักปลัง แตงกวา พริกขี้หนูไส้ขาว เป็นต้น
ขอขอบคุณจากทาง กศน.ที่ได้แจกต้นกล้าฟ้าทะลายโจรและเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมในนามตัวแทนชาวบ้านและนักศึกษาขอขอบคุณหน่วยงานกศน ที่ได้แจกกล้าฟ้าทะลายโจรเพื่อให้ชาวบ้านและนักศึกษาได้นำกล้าฟ้าทะลายโจรไปปลูกเป็นพืชต้านโควิด สิบเก้า และเป็นยาสมุนไพรประจำบ้าน และขอขอบคุณหน่วยงานกศนที่แจกเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อให้ชาวบ้านได้นำไปปลูกเป็นกับข้าวและลดรายจ่ายให้กับชาวบ้านขอบคุณครับ